นี่คืออิหยังค่ะ
อันนี้คือเครปใจเค็ม
มีใจเค็มกับใจหวานบ่
มีใจเค็มกับใจหวาน แล้วก็โรตีเป็นตัวนี้โรตี
อืม
คนคือบ่มี
เอาน้ำโคกคือสลาม
ไปบัดนี้
อ่านเพิ่นเขาห่วมห้านค้าอันนั้นฟูดแพนด้า
เออ
มันก็
ไปขาดรางลายรถลาย นี่มาเลยย่างเอาค่อยๆย่างย่างไวบ่ได้เขาเจ้าสิสับสน
สบายดีเจ๊คนสวย
จ้า
ขายดีบ่
เรื่อยๆจ้า
เสีย
มื้อนี้เราสิมาอุดหนุนเพิ่นซื้อโรตีโรโรตีเนาะ
ทั้งโรตีทั้งเครปสองอย่าง
อันนี้ก็เป็น FC ได้พี่น้อง มันเป็น FC ซีชาวลาวคนบ้านนอก
FC ประจำเมืองสองคอนเฮา
อ่า
FC ประจำเมืองสองคอนบ่สี่แยกปากซอง
เออ
และ
สี่สี่แยกปากซองบ่ต้องคืนหาหาหยังคือพ่อในห้านเจ้เลย
ทายเอาคนแน่คนงามๆนี่ทายเอาแน่นี่
อ่าไม่กล้าเพิ่นบอกไว้ถ่ายเพิ่นคนงามๆ
คือหยังรายงานตัวเนี่ยที่
อย่าเงี่ยงหลาย
อ่า
แม่ค้านะ
โอ้ยซื้อกับบ่อยากคือบ้านคือเมืองปานใดแหละ
รายงานตัวเผื่อเขาอยากมาสักทายสบายดี
โดยโดย
เออเขายังสิว่าห้องเจ
มา มาปากช่องมาแวะซื้อกินแล้วนั่นโรตีแล้วเพิ่นได้
นี่คืออหยังค่ะ
อันนี้คือเครปใจเค็ม
มีใจเค็มกับใจหวานบ่
มีใจเค็มกับใจหวาน แล้วก็โรตีเป็นตัวนี้โรตี
อืมโรตีสิเป็นตัวนั้นแต่ตัวนี้เขาเจ้าห้องหยังก่อเคฟ
เครปญี่ปุ่น
เคฟญี่ปุ่น
เครปญี่ปุ่นจ้า
โรตีอยู่ทางนั้นพี่น้อง โรตีน่ะ
เฮาก็สิกินอันนี้แหละนี่
เออเราสิกินตัวนี้บ่าไว้กันเลยจี้เสร็จตัวตัวนี้
เออ เนี่ยสิให้มันเพิ่นเฮ็ดให้แบบนี้แหละ
มาแล้วมีพี่น้องว่าในแซ่สะบ้องว่าโรตีมันบ่แม่นโรตีอันนี้มันว่า
เป็นเครปเนาะ
เอ้าห้องสาวลาวบทได้ถ่ายโรตีโรตีอยู่ฝั่งนั้นถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นขาย
อ่า
ใช่เบิ่งแหน่โรตีนั่น
โรตีน่ะอยู่ เออฝั่งนั้นมองเพิ่นเห็นโรตี
อ่านี่ นี่พี่น้องโรตี
ตัวนี้แหละมันจะ
นี่บ่อันบอกเลยว่าเจ้าเมาเบิดสองรถเลย
เหมาเบิดสองรถเลยแหล้ว
อา
เอาเบิดสอ่งรถเลย
ผู้เดียวผู้เดียวสู้สู้
อ่า
ว่านี่ผู้ช่วยไปใส่
มื้อนี้ผู้ช่วยจักหน่อยลงมา ยังบ่ทันได้ลงมาจักหน่อยจักหน่อย
เดี๋ยวเขาก็สิเปลี่ยนมุมกันเด้อมาทางนี้
เอามุมงามๆเด้อเห็นแม่ค้าขี้ร้ายแล้วบ่ได้เด้แม่ค้าก็อยากงามเพราะแม่ค้า
อ่า
นี่เป็นเคฟญี่ปุ่นเป็นเคฟญี่ปุ่นเนาะหอมที่เป็นไข่บ่เจ
ผสมไทยน้ำอยู่
อืมเจ้าเห็ดเองเลยว่ะนี่
เฮ็ดเองเลย
โอ้เก่ง
ทำเองเลยจ้ะ
ทุกอย่างทำเองหมด
ทำเองหมดเลย
นอกจากไส้
อ่า
อันนี้เด้
ไข่ทำเองไม่ได้ตัวนี้
อันนี้ใคร ทำเองไม่ได้จ้ะนะสีซอยจักแผ่นนี่จักแผ่นนี่
เอาเจ้าแผ่นเอาไว้ไอ้บ่าวไว้เอาแผ่นหนึ่ง
โดยเอาเค็มเอาหวานเนาะ
เอาไว้
เอาเอาเข้ม
เอ็มตัวนี้มันน่านทอดบ่
อ่ะเบิ่งวิธีมันท
คือคือยังทันละปิดไฟเลยน่ะ
ได้อยู่แต่ให้ให้มันห่อน มันห่อนแล้วมันห่อนเลยเลย
ำกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เริ่มกลินหอมขึ้นมาแล้วว่าสัตว์
อืม
หอมเตะดังลูกค้าห่วย
วันเฮาสิไป เฮ็ดภารกิจเฮาก็ต้องมาอุดหนุน FC เฮาก่อนเนาะพี่น้อง
โดยโดย
ลมลมขับอย่างสวยงาม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
พอดีโลด
อืม
แล้ว
เอาอีกแผ่นหนึ่งบ่
เอาติบ่าวไว้
ฮะเอาไงเอาฮะ
อีกแผ่นหนึ่งเนาะ
แม่
มา
ซอยกันได้เอ่ย
ฮะอืมอืม
ทำแบบลาวๆ
อืม
นะเคฟญี่ปุ่นทำแบบลาว
ก็อร่อยเหมือนกันพอดีสิบหกปีเนี่ย
ๆโดยโดย
เนี่ย
ส่วนประหยัดไฟเลยเสร็จอย่างเดียวไฟลุกบ่บา
อืม
สี่
อ๋อถ้ามันฮ้อนแล้วมันฮ้อนเลย
เนี่ยเอาลงมือแรกบ่คือเอาลงมาไหน
ทำสิมากินกระป๋อนเลยเนาะ
โฆษณาพ่อโฆษณาพ่อ
เอากินกินแล้วก็บอกรสชาติ
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บแล้วมาอุดหนุนแม่ค้าเรื่อยๆเด้อ
ออกรสชาติแบบได้แน่
รสชาติออกไปได้ใจเค็มนี่
แบบใดแบบไร
ครับ นุ่มๆกรอบๆ
นุ่มๆกรอบ
หอมหอม
เค็มอยู่บ่
ๆหอมๆเข้มอยู่บ่
แต่ยังแต่ยังกินแล้วเนาะใส่มันต้องต้องลองเท้าใส่ซะก่อน
บ่
เจ้าคือมาล่วงกินใส่แล้ว
เอากินใส่ลุงก่อนพี่น้องโอ้ยแซ่บอันนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
หมูเนี่ยเนาะเห็นเนาะ
โดย
มันหมูยองอืม
หมูยอ หมูยอเออบ่แม่นหมูหยองเนาะหมูหยอง
น้องน้อง
หมูหยอง
บ่แม่นหมูยอ
แล้วน้ำมันจะต้องกินน้ำร้อนมันนี่พี่น้องแซ่บ
ล่มล่มนะ
ขอบใจจ้า
ดูที่แยกตลาดปากซอง
มา
สี่แยกตลาดปักซองเด้อสองแผ่นสิบหกพันกี่แผ่นมีแผ่นแปดแผ่นสิบเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
บ่ใส่ใส่นะสิ
บ่ใส่ใส่บ่อันหากับมีอันแปดอันสิบมีเบิด
บ่ ตอนนี้ไงเนาะ
อร่อย
รู้สึกว่ากินนี่มาเต็มมันไทยเนาะ
เออตอนนี้กำลังนัวใส่กันเนาะคนกำลังหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ไงตอนนี้
ไป
ไงขี้ดินเขาเคียงไหมคะ ไปบ่บัดนี้
ส่งเขามาให้แน่ตี้แหละ
เดี๋ยว
เด้ส่งไปทางขอความมาบ่ได้บ่
เดี๋ยว ส่งได้ ส่งได้
ส่งมาให้แน่เดี๋ยวเอาให้หมู่นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กำลังแจก แจก YouTube บ่
ฮะ
กำลังแจก YouTube
อยากดู
พอสิกดอันนั้นมากระลิงกระลิงให้เจ้านะ
กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟซใหม่ได้นี่
ฮะ
ไอยูได้นี่
เดี๋ยววันแป๊บหนึ่งจบจบโทรศัพท์ก่อน
กำลังแจก แจกพี่น้องในเมื่อเพิ่นพ้อ FC เพิ่นกำลังแจก YouTube กัน แจกเฟซกัน
สิได้กดมากระริงกระริงกระริง
โอ้เดี๋ยวข่อยคนให้เออ
ไอยูนะของข่อยอะ
เอาใหม่สันบอนี่
เอาใหม่ได้น่ะ
มึงก็หาโทรศัพท์เนาะ
อืม
ลูกค้าก็เปลี่ยนแล้ว
เออบ่ฮักละเปลี่ยนโลดเอาโลดบ่ฮักละเปลี่ยนโลด
ส่องบ่ไวอินดี้เนาะตอนนั้นเพิ่นติดตามช่องสาวลาวคนบ้านนอก
นี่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 มีอันมีฟู้ดแพนด้าส่งน้ำนี่
เออ
โอ้เขาร่วมรายการแนวใดเจ๊
เขารวมรายการกับกล่องหนึ่งเขาก็เอาน้ำเฮาอยู่สามพันกว่า
อืม
เฮาส่งก็เออส่งก็สิบสอง
เออขาย foodpanda พร้อม
เออพุทธอันใส่พุทธแพนด้าพวก
อยากกิน foodpanda ก็สั่งได้
โดยพุทธแพนด้าก็สั่งได้เด้อจ้า
ได้แล้วเด้อ
นะ
พอไว้กินอย่างเมามัน
เออ
สิเบิดแล้ว
มาไว้แบบโบบาโรตี
จะมากินไว้กินว่าเถอะเนาะ
กำลังตอนนี้กำลังแจก YouTube จากเฟซกัน
เปลี่ยนโทรศัพท์
FC ก็อยู่ตลาดปักสองเนาะบ้านก็อยู่ในบ้านปักสองบ่
โดยอยู่บ้านปักซอง
อืม
เมืองสองคอนเฮานี่ล่ะ
โดยบ้านเพิ่นก็อยู่บ้านปักสอง
เดี๋ยวนี้ก็ อากาศปักซองเฮาก็เริ่มหนาวเนาะพี่น้องเนาะก็มาอุดหนุนเก็บโรตีเนาะยามหนาวก็กินได้
ยามร้อนก็กินดี
ถ้ายามร้อนน่ะบ่อยากปานใดแล้วผู้เฮ็ดก็สิตายเพราะผู้เฮ็ดคือกัน ตาสวดทะเลาะทะเลาะคือกัน มันฮ้อนเนาะเหือแตกเหือแตกจักแม่นอีหยังลงใส่น้ำเลยเดียวนี่ฮะหนูเอาไปนำกันเลยเดี๋ยวนะเว้าแล้วก็ได้
นี่ต้องมีลงเด้อมาแรก
อืมง่ายง่ายง่าย
ตื่มใส่บ่ไว้ไป
ไงขี้ดินพี่น้อง มันล่มเนาะมันละไงน้อยก็กินแนมหนาแนมหลัง กินแบบแนมหนาแนมหลัง
นั่น
สิเบิดเลย
แม่กี่พูดมันนั่นแล้ว
แจกให้กันแล้วหรือยัง
กำลังแป๊บหนึ่ง
อืม
นี่น้ององสาวลาวอยู่ไหน
มีเวลาจะเอาลงน้ำก่อน
น่ะบังบัง ตอนนี้ก็กำลังแจกให้กันอยู่นะพี่น้องก่อนเราสิเข้าตลาด
ของเราอองมันคือคนหายากเนาะของเราอองมันคือคนหายาก
ของเราอะไร
อืมของโทรได้แล้วเราอองสาวลาวมันคือบ่ได้เนาะ
เบิดเลยบอย เบิดเรียบร้อย
เอาบ่ไว้คือกินไว้เลยว่า
ส่งเลย
ไว้ตรงคือ
ส่งกราบคืนอีกบ่
นะ
ส่งเกียร์ขึ้นบ่
มันใช่แล้วเนาะมันไปทักษิณเนี่ย
ผักถือบ่นี่นะ
ทุบรถงาม
ผักถือบ่
โอ้ส่วน
น้องมันเปลี่ยนเป็นเนี้ยมัน
คลิปนี้สิขอลาลงก่อนเนาะพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้เด้อพี่น้อง。